สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักทุกท่านในวันนี้ซึ่งเป็นวันพุธพระคัมภีร์วันนี้ก็มีใจความที่อยากจะอ่านให้พี่น้องฟังว่าในการต่อสู้กับบาปท่านยังไม่ได้ต้านทานจนถึงกับต้องหลั่งเลือดเลยท่านลืมคําเตือนที่พระเจ้าตรัสกับท่านในฐานะที่เป็นบุตรแล้วหรือลูกเอ๋ย อย่าดูถูกการเคี่ยนตีสั่งสอนของพระเจ้าอย่าท้อถอยเมื่อพระองค์ทรงตำหนิเจ้าเพราะพระเจ้าทรงเคี่ยนตีสั่งสอนผู้ที่พระองค์ทรงรักและทรงเคี่ยนตีทุกคนที่ทรงรับไว้เป็นบุตรท่านจงอดทนรับความการเคี่ยนตีสั่งสอนเถิดทำให้มองเห็นว่าเอการเคี่ยนตีเนี่ยสมัยนี้เขาเลิกกันแล้วทำไมเราก็ต้องมาอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้อยู่ การเคี่ยนตีซึ่งเป็นวิธีการที่เคยใช้ได้ดีมาในอดีตทั้งที่โรงเรียนและที่บ้านทำให้คนเป็นคนไปเยอะแต่ทุกคนนี้ทุกวันนี้เขาบอกห้ามเคี่ยนห้ามตีจนเลยในโรงเรียนเนี่ยตอนนี้ก็มีอันตรพานเยอะเพราะว่าทำอะไรไม่ได้แล้วก็การศึกษาก็ต่ำลงก็เพ,เพราะไม่มีระเบียบอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราก็คล้ายๆกัน ถ้าราำรงดำรงชีวิตแบบไร้สติไร้วินยัยไร้ระเบียบไร้การควบคุมตนเองมันก็จะไม่บรรลุถึงเป้าหมายที่สำเร็จได้ดังนั้นพี่น้องครับพวกเราจะต้องพยายามที่จะเดินไปด้วยความมั่นใจว่าแม้บางครั้งบางคราวพระผินเจ้าจะต้องเคี่ยนเราบ้าง ทำให้เรารู้สึกตัวเนี่ยมันเป็นการดีเหลือเกินที่เราแต่ละคนได้รับการเตือนถ้าทำผิดแล้วไม่ได้รับการเตือนเนี่ยก็คือจบเหตเลยยิ่งจะแย่ลงไปยืดเรื่อยๆดังนั้นก็ขอให้พวกเราได้เข้าใจว่าถ้าหากว่ามีเหตุอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั่นแหละก็คือการบังทีการเคี่ยนการสอนการตีของพระเบญนเจ้าที่ช่วยเราให้เป็นคนดีขึ้น เคยมีนักเทศคนหนึ่งถูกย้ายมาอยู่ในวัดแห่งหนึ่งชาวบ้านบอกคนนี้เทศดีก็เ,เลยมาฟังเทศในอาทิตย์แรกอบอกดีมากอาทิตย์สองมาคุณพ่อก็เทศเรื่องเดิมอีกแล้วอาทิตย์สามมาก็เทศเรื่องเดิมอีกเหมือนกันก็เ,เลยทําให้เข้าใจว่าเออ,เอ,อคุณพ่อเนี่ยที่บอกว่าเทศเก่งเนี่ยออทำไมถึงมาเทศซ้ำแล้วซ้ำเล่า เวลาที่สัตว์รุษมาขอคำอธิบายท่านก็บอกว่าก็เนื่องจากว่าเทศไปแล้วพี่น้องก็ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นเลยพ่อเลยจำเป็นจะต้องมาเทศเรื่องเดิมอีกเพื่อให้พี่น้องได้มีโอกาสได้ปรับปรุงตนเองแต่เมื่อไม่ปรับปรุงตนเองก็จะต้องเทศให้พี่น้องได้เข้าใจนี่เองที่ทำให้ชาวบ้านเลยเริ่มเข้าใจว่าเออคุณพ่อก็เทศดีอยู่แต่พวกเขาไม่ปฏิบัติก็เลย ็เลยมีต้องมีการเทศสหลายครั้งวนในพระวรสารวันนี้ก็พูดถึงเรื่องของพระเยซูเจ้าอยู่ท่ามกลางชาวบ้านแล้วก็เขาเขาดูถูกพรนะองค์เน่ยเขาบอกเขาเอาเรื่องทั้งหมดนี่มาจากไหนปริชานที่เขาได้รับมาคืออะไรอะไรคืออัศจรรย์ที่สําเร็จด้วยมือของเขาคนนี้เป็นช่างไม้นี่เห็นไหมฮะพูดตรงเลยแล้วก็ลูกนางมารีก็ตรงอีก เป็นพี่น้องมีญาติพี่น้องคือยากอบโยเซฟยูดาและซีมอนไม่ใช่หรือญาติทางผู้หญิงก็มีพี่สาวน้องสาวของเขาก็อยู่ที่นี่กับเราไม่ใช่หรือเขาสะดุดใจไม่ยอมรับพระองค์เพราะเพราะมาจากบ้านของเขาก็อย่างนี้แหละครับที่พระเยซูเจ้าบอกว่าปกติแล้วประกาศศกมาจจะไม่ได้รับการต้อนรับในหมู่บ้านของตนมันก็มี ความจริงจนถึงทุกวันนี้เขามีเด็กคนหนึ่งที่หนีสงครามไปแล้วก็อยู่ในแอฟริกาแล้วก็ไปอยู่ีกประเทศหนึ่งเมื่อได้เขาเ้าบรเรนไปแล้วเขาก็เรียนจนจบแล้วก็บวชเป็นพระสงฆ์แล้วจากนั้นก็ทางภรษาังาราชก็ส่งกลับมาที่หมู่บ้านของเขาโอ้โยชาวบ้านเนี่ยดินทาว่าร้ายต่างๆนานาและไม่ยอมรับคนคนนี้เลยว่าได้บวชเป็นพระสงฆ์แล้วหาว่าเขาเนี่ย ต่ำต้อยพ่อแม่ก็ไม่มีปัญญาจะเลี้ยงเ,เสื้อผ้าก็าใส่ก็ไม่ไม่ดูแล้วไม่น่าดูเลยอะ่ะดูถูกครอบครัวเขาและพานดูถูกคุณพ่อองค์นี้ด้วยว่ารับไม่ได้อันนี้ก็คือความเชื่อน้อยแทนที่เราจะชื่นชมยินดีกับคนที่คนธรรมดาและได้เป็นนายอำเภอด้เป็นข้าหลวง หรือเป็นนายกร,รัฐมนตรีหรือเป็นอะไรเรากลับอิจฉาริษยาอันนี้เป็นสิ่งแรกที่พวกเราจะต้องพิจรารณาดูตนเองพี่น้องว่าทำไมเราเปรียบเทียบกับเขาแล้วเราไม่ได้ดีเท่าเขาเนี่ยก็เลยพานดูถูกเข้าไปเลยว่าไอ้นี่มันไม่ใช่ของแท้หรอกของแท้ต้องเป็นพวกเขาเออพวกนี้เป็นพวกที่ทำให้พระเยซูเจ้าเองในวันนั้นก็ได้สอนเขาเหมือนกัน ว่า,าพระองค์ไม่ทำอัศจรรย์เลยแล้วก็บอกว่าประกาศกย่อมไม่ถูกเหยียดยามนอกจากถินกำเนิดอันนี้ก็สมน้ำหน้าแล้วล่ะที่พระองค์เกิดเป็นมนุษย์เพื่อจะได้เป็นหนึ่งในพวกเขาในหมู่บ้านของเขาในอิสราเอลเนี่ยน่าจะยกมือท่วมหัวแล้วบอกข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูเจ้าแต่พวกนี้จับตรงันข้าม แต่พรงค์ไอคนอย่างนี้เรารับไม่ได้ดูทิ่แล้วพระบิดาจะทําอะไรกับพวกนี้ล่ะขอให้เราได้ยอมรับพระเยซูเจ้าในพระคัมภีร์นะครับเวลาพระองค์สอนให้เงี่ยหูฟังดีๆและจะได้คําสอนของพระองค์สวัสดีครับข้อรำพึงจากพระวาจา ที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชลุยจำเนียนสันติสุขนิรันดร์